สวัสดีครับผมส่งงานนะครับFortuner นะครับ Fortuner เก่ามาเปลี่ยนจอ Android นะครับ ตรงรุ่นนะครับ กรอบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับผมจอ 9 นิ้วนะครับ เป็นตัวสเปคเริ่มต้นนะครับ Ram 2 ROM 16 นะครับผม ใช้ control พวงมาลัยได้ปกตินะครับเดี๋ยวมา test เสียงให้ฟังนะครับผม test เสียงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เปิด multi นะครับ กด multi เนี่ยครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีเสริมก็คือกล้องถอยหลังนะครับผม อันนี้เข้าเกียร์ถอยนะครับ นะครับ ภาพก็จะขึ้นมานะครับผม กล้องถอยจะใช้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เจาะฝังเลยนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับผม กล้องถอยหลังนะครับผม ต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยเป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับเดี๋ยวเปิดไฟใช้งานดูนะครับ ต่อเข้าไฟหรี่นะครับผม เปิดไฟหรี่ปุ๊บ ไฟสีเขียวติดนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ รอสักครู่นะครับผม สังเกตที่ตัวกระจกนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับผม กลางคืนนี่ใช้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ติดไปเยอะมากแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม ตัดแสงนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยนะครับ กล้องหน้าของ 70 ไมล์นะครับผม ตัวนี้ A800S นะครับผม ติดตั้งให้เนียนๆจบๆ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับผม กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ เดี๋ยวกล้องหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้กล้องหลังนะครับผม เป็นกล้องบันทึกนะครับ 4K นะครับ ตัวนี้ชัดมาก ติดตั้งโดยใช้ฟิวแท็บนะครับ ที่จุดบุหรี่เดิมก็ยังใช้ได้นะครับ อยู่นี่นะครับ ใช้ฟิวแท็บในการติดตั้งนะครับ ไม่ตัดสายไฟนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ